ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามาแต่งหน้าดูแลผมเตรียมผิวสวยก่อนออกบ้านกัน เริ่มกันที่แป้ง powder ultra แบรนด์เมลินที่ลงอยู่ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ต่อมาเบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ ศูนย์สาม ค่ะ เลือกตามสีผิวของเราได้เลย เดี๋ยวลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เน้นปกปิดผิวเรียบเนียนค่ะ เป็นแป้งที่ติดผิวดีเนียนกับผิวเป็นธรรมชาติมากทุกคนดู before after ใต้ตาเห็นได้ชัดมาก แล้วบอกเลยนะคะว่าเขากันน้ำกันเหงื่อได้ดีมาก ไม่เป็นคราบไม่ drop ระหว่างวันค่ะเหมาะกับทุกสภาพอากาศมาก เดี๋ยวเราลงกันทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะได้งานผิวแบบนี้เลยค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำผมกันต่อเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องบำรุงผมด้วยซิลกี้ของแบรนด์เมลินทำให้ผมนุ่มสลวยง่ายๆ ตัวนี้เอาอยู่เลยค่ะ มีด้วยกันสองสูตรนะคะ เดี๋ยวเขาแปะพิกัดให้นะคะ เขาใช้เป็นสูตรสีเขียวค่ะสำหรับผมดกดำแล้วสูตรสีแดงก็จะสำหรับผมทำสีนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยฟื้นฟูผมเสียจากการทำสีดัดยืดหรือโดนความร้อนค่ะกลิ่นหอมด้วยค่ะใช้ดีจริง ๆ ผมเป๊ะหน้าเป๊ะเดี๋ยวเรามาดูแลผิวกันต่อเลยค่ะ นี่เลยค่ะ บี บี Body Lotion ของเมลินเขามีสองเฉดสีนะคะ หลอดสีชมพูจะเป็นสำหรับผิวขาวแล้วก็สีม่วงจะเป็นสำหรับผิวสองสีค่ะ
หรือสามารถผสมสีได้ค่ะ
เขาจะเป็นครีมปรับสีผิวนะคะทำให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสค่ะ มี shimmer ด้วย จะทำให้ผิวเราดูแพงดู luxury ขึ้นค่ะ มีออร่าแต่ไม่วอกค่ะ เกลี่ยง่ายแห้งเร็วไม่เป็นคราบ แถมยังกันน้ำกันเหงื่อได้ดีด้วยนะคะ ทดสอบการกันน้ำให้ดูเลยค่ะ ทาแล้วทำให้ผิวเนียนเลยค่ะ ใครที่ชอบใส่สายเดี่ยวชอบโชว์ผิวนะคะเหมาะมาก ทาแล้วออกไปทำงานไปเที่ยวอย่างมั่นใจแนะนำเซตนี้เลย